ดูเตตะวัน พี่เอโกะ ตากล้อง ฝึกหัด ไม่ได้ไปหาปะปีครับ เพราะว่าถ่ายทั้งวัน พี่ติดกิฟ พี่กิฟครับ รอนะครับ รอ นี่มีคนมา ใครเนี่ย ไลฟ์
ไลฟ์เหรอ สวัสดีครับ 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 ถึงเวลาแล้วล่ะ มีปะ
พี่เสาไปมาเมื่อกี้เอง
เสาใคร
จบ
ข้างล่างอะพี่ กลางข้างล่าง
ตรงนี้ก็ได้ ไม่ได้ไปครับ พรุ่งนี้เขามีถ่าย Yes,
เดี๋ยวไปดูที่ห้องแต่งตัวค่ะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย